สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมต่อธนภพลีรัตนขจรครับ เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ผมรู้สึก happy ที่ได้ทำเพราะว่าผมสนุกกับการ develop วัยตัวละครอะตั้งแต่ One for the Road
อ๋อ
คือตอนนั้นอะมันก็มีโอกาสได้เล่นจากเด็กแล้วก็ขึ้นมาโต อันนี้ก็เหมือนกัน ซึ่ง แต่ว่า timing มันอาจจะมีเวลาให้เราทำน้อยกว่า ใช่ มันก็เลยทำให้แบบว่า กดดันนิดหน่อย <laughs> เรื่องนี้เราเล่าถึงใต้หล้าหรือตัวละครอื่นๆนะมันเล่าหลายวัยครับ แล้วแต่ละวัยอะทุกคนโตขึ้นหมด มันก็จะมีการแบบนิสัยมันก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าโดยรวมๆแล้วใต้หล้าน่าจะเป็นคนที่รักครอบครัว แล้วก็จะมีความความเชื่อในความถูกต้องอะในแบบของตัวเองที่ ที่เขารู้สึกว่าเขาเชื่อ เพราะบ้านเขาปลูกฝังมาแบบนี้ ถ้าถามถึงนักแสดงตัวเล็กๆอย่างผมอะ ที่เราทำงานนี้เฉยๆอะ เราก็จะกล้าพูดว่าจริงๆแล้วเราทำละครฟอร์มธรรมดา แต่มันเป็นละครที่พวกเรามั่นใจที่เราพูดได้เต็มปากว่าพวกเราอินกับสิ่งที่เราทำมากๆ แล้วไม่ใช่แค่เบื้องหน้า มันเป็นโปรเจกต์ที่มันพิเศษคือมันอินไปอย่างเบื้องหลังเลย อะไรแบบนี้ครับ ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยแบบจริงๆเลยนะครับ ยังไงก็ ถ้าใครว่างก็อยากให้ดูสดเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับคนทำงานอย่างพวกเราด้วย แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่แอปวันดีนะครับ ผมยังไงก็ขอฝากละครเรื่องใต้หล้าไว้ด้วยนะครับ ถามว่าเหลิงมีไหมมี แต่เหลิงของผมมันคือเหลิงแบบเหลิงตั้งแต่ฮอร์โมนซีซั่นแรกเลยครับแค่มันไม่มีใครรู้ตัวเพราะว่า ผมเคยเผลอเหลิงแค่ครั้งเดียว ผมโดนเรียกคุยเลย
อ้าวตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วเรา
คือ คือมันเหมือนกับว่ามันถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเรา เราอยู่สูงมากจนบังเอิญว่าดันไปมองว่าคนอื่นต่ำกว่าเราอะ
อืม
แล้วเราเริ่มพูดจากับคนที่อยู่ข้างตัวเราแบบ ไม่ค่อยให้ค่ากันอะแล้วมันเริ่มรู้สึกถึงความไม่ให้เกียรติ แต่ว่าผมว่า สิ่งที่พี่ยงเลี้ยงผมมามันดีมากพี่ เพราะว่าพอเขาแค่เริ่มเห็นอะเขาไม่ได้มองว่านี่คือสิ่งแค่นี้อะเขามองไปถึงภาพข้างหน้าว่าอ้าว แล้วถ้าเกิดกับคนอื่นอะ นี่คือการที่เด็กคนนี้กำลังจะมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เกียรติคนอื่นอยู่นะ มันก็คือการเรียกคุยเลยว่าเฮ้ยเราว่าสิ่งนี้มันไม่ได้
แล้วตอนนั้นเราเปิดใจขนาดไหนหรือว่ารับยอมรับเลยตั้งแต่ตอนแรกไหมหรือว่าเรายังมี
อ๋อ ถ้า ไม่นะครับผมไม่อีโก้ ผมไม่ใช่คนแบบว่าเฮ้ยผมไม่ได้ ไม่เลยเพราะว่า ผมเริ่มมาจากศูนย์พี่ ผมไม่ใช่คนที่แบบ ผมรู้ตัวว่าผมไม่ได้มาด้วยตัวเอง ผมมาเพราะผมมี พี่ยงปลุกปั้นมา แล้ว ค่อยๆเลี้ยงผมขึ้นมาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น ผมถึงกล้าเรียกไงว่านาดาวมันคือบ้าน มันคือบ้านที่ผมเติบโตขึ้นมา
ก็คือรับได้แล้วก็ปรับตัวเอง
ก็หน่อยนิดหน่อยพี่ มันไม่มีใครรับได้ว่าแบบ
อ่า
อ๋อครับพี่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ผมเหลิง <laughs> ไม่มี มันก็คือแบบอึ้งไปนิดนึงว่าหุ้ยแรงจัง แต่ถามว่าสิ่งหนึ่งคือผมไม่ ผมไม่โกรธเขาแบบจริงจังอะผมแค่รู้สึกว่าสุดท้าย ต่อให้เราไม่ฟังตอนแรก แต่พอเรากลับบ้านมา ถ้าเราได้นั่งทบทวน เราก็จะรู้ว่า เออ ก็จริงอย่างที่พี่เขาพูดเนาะ มีครับพี่ แต่ว่ากฎของผมมัน เออ หรือมันจะไม่เรียกกฎนะ คือมัน มันอย่างนี้ได้อะ ยืดหยุ่นได้
อ่า
คือมันไม่ได้ว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้ คือสุดท้ายผมรู้ว่าผมเป็นคนเยอะในการทำงาน แต่ผมไม่ได้เยอะไปซะทุกเรื่องอะ อะไรแบบนี้ หรือ หรือการที่เวลาผมหาโปรเจกต์คือ ผมหาโปรเจกต์ที่ผมรู้สึกได้จริงๆว่ามันคือโปรเจกต์ของเราอะ คือถ้าบางอันถ้ามันดีแต่มันไม่ใช่ของเราผมพร้อมจะปล่อยเลยนะ การปฏิเสธ ไม่ได้เป็นเรื่องแย่พี่ ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนเราควรจะ say no มากกว่า say yes ด้วยซ้ำ เพราะถ้าเรา say yes ไปซะหมดนะพี่ สุดท้ายแล้ว แล้ว valuation เราคืออะไร นี่ นี่ นี่ไม่ได้แปลว่าเรากำลังจะพูดว่าเรารับงานยากนะแต่ผมกำลังจะมองแค่ว่า
อ่า
ถ้าโอกาสนี้เรารู้ว่ามันไม่ใช่ของเราอะ แล้ว why ทำไมคุณไม่ปล่อยให้มันไป ให้โปรเจกต์นี้มันมีโอกาสเจอคนที่มันใช่สำหรับ โปรเจกต์จริงๆอะไรเงี้ย
แปลว่าการปฏิเสธของเราอะไม่ได้ไม่ได้ดูถูกสิ่งที่เข้ามาแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับเราไหมแค่นั้น
อืม ผู้ใหญ่ทุกคนที่เข้ามาคุยเชื่อใจผมได้พี่ หรือแม้แต่กระทั่ง ผู้ใหญ่ผมที่เคยปฏิเสธให้เขารู้จักผมเสมอว่าผมไม่เคยปฏิเสธจากการดูถูกโปรเจกต์ใคร
แล้วเอาตรงๆมันเคยมีโปรเจกต์ไหนที่เราเคยปฏิเสธแต่สุดท้ายโอกาสนั้นมันไปเป็นของอื่นแล้วมันดังมากไหม
มี
เสียเอาตรงเสียดายไหมพอมันเป็น
จริงๆโปรเจกต์นั้นอะ ดังมาก แล้วก็ on พร้อมกับอีกงานหนึ่งที่ผมเลือก แต่ผมไม่เคยเสียดายเลย เพราะผมอะเห็นภาพตัวเองตอนที่โปรเจกต์นั้น on ว่า ถ้าเป็นเราอะมันไม่ขนาดนี้
อ๋ออาจจะไม่ได้ได้ดี
ผมเชื่อใจคนที่เขามาทำสิ่งนั้น แล้วประเด็นคือความโชคดีที่มันมา มาถนอมน้ำใจก็คือ โปรเจกต์เราก็ไปเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> มันก็เลย
อ๋อ
win-win แล้วก็ชื่นชมกับกับพี่เขาว่าแบบดี สำหรับผมรางวัลมันไม่เคยเท่ากับความสำเร็จเลยครับ แต่ผมดีใจทุกครั้งที่ผมได้ เพราะผมรู้สึกว่าผมได้สร้างรูปธรรมให้ทีมงานเห็นว่า
อ๋อ
เฮ้ย สิ่งที่พี่กำกับผมมา ผมมาคว้า ตุ๊กตาตัวนี้ได้ ผมมาคว้าถ้วยนี้ได้ แต่ถามว่าสำหรับความรู้สึกผมอะ ถ้าเราคิดว่าการที่เราได้รางวัลแล้วเราเก่งอะพี่ มันจบแล้วนะ คือถ้าคุณคิดว่าการที่คุณได้สิ่งของที่เป็นโลหะอะไรบางอย่างมาถืออยู่ในมือหรือมาตั้งโชว์ในบ้านเรียงเป็นแถวๆแล้วคุณบอกว่า this is my my best จบแล้วถ้าคิดแบบนั้น ไม่งั้นจะไม่มีความคิดว่าคนอื่นยังเก่งกว่าเราอยู่เลย จริงๆแล้วอ่ะทุกคนเวลาเข้าชิงอ่ะ ผมรู้สึกว่า ทุกคนคิดแบบผมนะว่ามันไม่ต้องเป็นเราก็ได้ เพราะทุกคนตรงนั้น respect กันหมด ใครได้ ก็ได้เลยพี่ เพราะว่า คนตัดสินมันไม่ใช่เราเราจะเอาความรู้สึกตัวเองไปตัดสินได้ยังไง
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเกิดเราคือคนที่ขึ้นไปรับรางวัลตรงนั้นมันอาจจะทำให้ทีมงานหรือทีมที่ร่วมกับเรามาในงานนั้นเขาเกิดความดีใจไปกับเราหรือภูมิใจไปกับงานรางวัลที่เราได้ด้วย
ใช่ผมถึงบอกไงว่าผมแบบอยากสร้าง อะไรที่มันเป็นรูปธรรมอ่ะคือมันดูจับต้องได้แล้วมันเหมือนกับ เราเห็นว่า ทีมงานเราก็มีความสุข เวลาเราได้แบบรับอะไรเหล่านี้ แล้วจริงๆแล้วรางวัลเหล่านี้ผมไม่เคยรู้สึกว่ามันคือของผมเลย เพราะผมรู้อยู่เต็มอกพี่ว่า ผมไม่ได้ได้เพราะตัวผม ข้างหลังผมอีกกี่สิบชีวิตอะ ที่ถ้าไม่มีเขาเหล่านี้นะ ต่อธนภพก็ไม่ได้นะ เพราะว่าโปรเจกต์หรือการแสดงหนึ่งเรื่องไม่ว่าจะละครซีรีส์ภาพยนตร์ ผมทำคนเดียวไม่ได้พี่ ไม่มีทางเลยที่ผมทำคนเดียวจะได้หรือสมมุติ มีนักแสดงคนหนึ่งที่เล่นเทพมากๆแต่เขาเจอคนที่ตัดต่อไม่เป็นนะพี่ ผมถามอย่างเดียวว่าแล้วหนังเรื่องนั้นจะดีได้ยังไง
ก็ไม่มีทางไปถึงจุดนั้นได้
ใช่ เพราะฉะนั้นความเก่งไม่ได้อยู่ที่ผม ความเก่งอ่ะมันคือคนที่ควบเราเช่นผู้กำกับ และคนที่ มีวิชั่น ตรงหรือเข้าใจเราในสิ่งที่เราเล่นคือคนตัดอย่างเงี้ย หรือทีมทีมทั้งหมดที่ทำให้เราดูดีเช่นกล้องไฟ สวัสดิ์ที่คอยแบบ อำนวยความสะดวกทุกอย่าง ผมว่า ผมต่างหากที่จะต้องแบบก้มให้คนเหล่านี้ทั้งหมดว่าแบบ อืมเพราะพวกพี่มันเลยทำให้ผมได้ คือณวันนี้ผมรู้สึกว่า ผมชัดเจนแล้วว่ายังไงผมก็จะมา สายที่เป็นนักแสดงจริงๆแล้วเพราะว่าผมเคยลองทำตั้งแต่โปรเจกต์ ไนน์ บาย ไนน์ หรืออะไรก็ตามผมได้ลองหลายอย่างมากพี่จนจนผมต้องชัดได้แล้วในอายุเท่านี้ว่า ผมชอบอะไร และด้วยเวลาที่มันเหลืออยู่สุดท้ายเราต้องยอมรับว่าอายุเราไปเรื่อยๆวันหนึ่ง expire เราก็จะมาถึง ผมแค่ไม่อยาก expire ตัวเองโดยที่ผมยังรู้สึกติดค้างอะ วันนี้ผมยังมีแรงอยู่ ผมยังรู้สึกว่าผมยังอยาก เต็มที่พัฒนาตัวเอง อยากเก่งขึ้น อยาก ไปให้ไกลกว่านี้ ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ เท่าที่ธนภพมันจะได้อะ ซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าเราไปได้แค่ไหน แต่แค่ทุกวันนี้เรารู้แค่ว่าถ้าเรายังเหลือแรงอะ เราต้องยังพร้อมไปดิ เออ หลังๆตั้งแต่โตมามากๆก็พ่อแม่หนีไม่พ้นเลย ทั้งที่เมื่อก่อนจะรู้สึกว่าไม่อยากให้เขาเครียดอะ แต่มันก็จะมีบางจุดที่ถ้ามันแบบ แม็กซิมัมมากๆอะ ก็จะไปพรวดที่เขาเนี่ยแหละแบบใส่ที่เขาแบบช่วยรับหน่อย เหตุและผลล้วน อย่าคิดว่าพ่อแม่ผมเป็นคน spoil จริงๆ พ่อผมแมนกว่านั้นเยอะ สำหรับพ่อผมคือ ทำความเข้าใจและอธิบาย แต่มันโชคดีเหลือเกินที่เพราะเขาเป็นพ่อแม่เราอะ เขาคือคนที่รู้จักเราดีที่สุด เขารู้ด้วยซ้ำว่าเรา สื่ออะไร เราพูดอะไรอยู่ เราหมายถึงอะไร มันก็เลย กลายเป็นคนที่ support เราทางใจได้ แต่ถามว่าเจตนาเขาอะผมมั่นใจ เขาเขาไม่ได้อวยลูก จริงๆ คือบางครั้งเวลาที่เราสับสนนะพี่ เราอยากได้คนที่มันเป็นกลางอะ แล้วมันดันมีคนใกล้ตัวเราที่เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยเขาเป็นกลาง มันไม่ผิดเลยที่เราจะโทรไปถามว่าแบบเอ้ยเอาจริง มันมันยังไงหรอ เพื่อจริงๆมันเพื่อ confirm ความรู้สึกเราด้วยมั้ง ผมไม่ค่อยมีความสุขกับอะไรใหญ่ๆอะพี่ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ไปทำอะไรใหญ่ๆ ส่วนใหญ่แบบมันจะมีแบบคือ นักแสดงอะมันมีความสุขได้ไม่กี่อย่างหรอก เช่น เราได้อยู่ในโปรเจกต์ที่ มันเข้ามาในเวลาที่ใช่ ในคนที่ใช่ และ เราเล่นไป เราก็ยังรู้สึกว่าเรา ใช่ไปกับมันอะ เออผมว่าสิ่งอะไรแบบเนี้ยมันจะรู้สึกว่า มันฟูในใจเรา แล้วก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆคือ ทุกครั้งที่ผมเห็น แฟนคลับมั้ง support ในงานแบบ ในงานอื่นๆเวลาผมไปทำอย่างเงี้ยแล้วแบบมันได้รับการตอบรับแบบในในในวันที่เขารู้ว่าสมมุติว่าเวลาวันที่เราแสดงเสร็จเราต้องไปทำงานอื่นๆ แล้ว เขาก็ support อะ มันเป็นกำลังใจเล็กๆที่แบบ สำหรับคนที่ทำงานเหนื่อยทุกวันนะพี่ มันทำให้คืนนั้นอะ ผมพร้อมจะตื่นในวันรุ่งขึ้นไปลุยอะ เออมันมันมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบ ที่ บางครั้งหลังๆผมเลือกที่จะพูดออกมาแล้วเพราะว่า บางครั้งก็อยากให้รู้ <laughs> ว่าเราดีใจ เออ แบบเราเราจริงๆ แล้วยิ่งผมเป็นคนที่รู้ตัวแล้วหลังๆว่าผม ผมสื่อสารแฟนคลับอะผ่านโซเชียลอะไม่เก่ง
อ่า
มันทำให้ยุคโควิดที่ผ่านมา ผมรู้ว่ามันไม่ใช่แค่พวกเขาคิดถึงผมมากนะ ผมอะโคตรคิดถึงเขาเลยแต่แบบ คือคนที่มันเล่นไม่เก่งอะพี่ ไม่ให้ทำไงผมพยายามแล้วอะไรอย่างเงี้ย